Angel Channel ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆ ประจำวันนี้ได้แล้วค่ะ
ขวดใหญ่ยังไม่ได้ทำเพิ่มเลยค่ะ
ที่
หาอะไรอีกแล้วอะ
เนี่ยไอเขียนนะยูรู้
ใช่ไหม
อืม
อะไร อะไร
คิดถึงพี่พีทเมื่อวานฉันก็ไลฟ์อะเธอมาดูไหมล่ะฉันก็พาเขามาไลฟ์ให้เธอดูแล้วนะ ฮะ แป้งใช้ดีเซ่ค่ะใช้แป้งดีเซ่
อ๋อครูน่าจะมีไลน์ของครูกันเองแหละ
ช่างหวีหายเขาบอก
เดินงงอยู่นะ อืม
ครูยูชื่ออะไรเหรอ
อะไรมันดุกดิกข้างประตูคะน่ารักเนาะ ลองกองพี่พีทไปไหน
ของไอไม่ใช่ไวลี่
เขาตั้งชื่อลูกหมาแล้วว่าลองกองเขาน่าจะเอาเคาะชื่อนี้ละ
มันจะมีมันไม่
ซึ่งยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครชื่อลองกอง
มันจะมีครูคนนึงที่เป็นผู้หญิงที่ชื่อไรลี่แต่ครูไอชื่อไว
พี่บุ๋มแต่งตัวออกไปไหนคะพี่ว่าจะไปเดินรอบทะเลสาบค่ะ จะเอาอะไรบอกกบหาของเก่ง
ก็เห็นกับวาย วาย
ต้องสลับกันถ้าพี่จุ๋มหาฉันก็เป็นถ้าพี่จุ๋มหาฉันก็ ถ้าพี่จุ๋มหาฉันก็เป็นคนหาให้ถ้าฉันหาพี่จุ๋มก็เป็นคนหาให้
เจอไหม ไม่ได้เลยเสียละ
งงไหม
อืม
ก็คือสลับกันหา กบโชคดีมากได้พี่พีทเป็น แฟน เธอฉันว่าต้องใช้คำพูดนี้ใหม่ ไม่ได้บอกนะว่า
ดูผม แล้วเนี่ย
ไม่ได้พูดว่าพี่พีก็โชคดีที่ได้ใช้เป็นแฟนนะแต่ฉันก็จะบอกว่าโชคดีที่เขามาอยู่ที่ฉันละกัน ใช่ไหมพี่จุ๋ม
อืม ใช่
แต่ เขาก็ทำให้เขาเจอฉันเขาก็ทำให้ความคิดเขาเปลี่ยนเยอะนะ เขาเจอคนอื่นเขาจะไม่ได้คิดแบบนี้ก็ได้ เข้าใจปะนะพี่จุ๋มเนาะ
ใช่ ถ้าคิดกลับกันเออแกก็มั่นใจได้แหละว่า แกก็ต้องมั่นใจแล้วป่ะ
เขารู้ไง
ว่าแกเปลี่ยนไปเออเขาก็ต้องรู้ตัวเขาแบบว่าคุณพีทน่ะ
ว่าเราก็จิตใจค่อนข้างจะดีมาก
<laughs>
เขาบอกว่าจิตอย่างแรกเลยเพราะว่าเราเป็นคนจิตใจดี หนูก็แบบอุ๊ย มองผ่านเปลือกไปได้ยังไงเนี่ยเห็นความอ่อนโยนภายในของเราได้ยังไงไม่น่าเชื่อ <laughs> พี่จุ๋มเปียผมเหรอคะ
อืมคุณก็สูงไงพี่ก็เลยไม่ค่อยถึงพี่ก็จะเย่งๆเอา
พี่ผีใช่พี่ผีเขามีฉันเขาก็รู้สึกว่าชีวิตเขาก็ค่อนข้างมีสีสันเมื่อวานก็งึ่ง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 
เฮก็เล็ก
งึ่งงึ่งกันนึกออกปะ แต่ก่อนฉันขอเวลาจากเขาทุกวันนี้เขาขอเวลาจากฉัน เป็นไงนี่มันสลับกันชัดๆ <laughs> โชคดีทั้งคู่ที่มาเจอกัน อ่ะฉันพูดเลยให้เขาไปเป็นแฟนคนอื่นอะพวกเธอก็ไม่รู้หรอกว่าเขาดีหรือไม่ดียังไง
ไม่มีว่า
ออกปะไม่ได้ยินเสียงพี่เก่งพี่เก่งกลับไปแล้วค่ะดูแชร์ขำมาก แล้ว ทุกคนบอกว่าอะไรปะ
แพ็คของได้เรียบร้อยแล้วใครที่สั่งของ
ได้สาระอะไรในการดูครั้งนี้ครับ <laughs> ไม่ได้ค่ะได้การอวด เขียนคิ้วแท่งส้มใครจะเอากดได้เลยนะคะอยู่ในตะกร้านะตัวนี้นะที่หนูใช้นะคะ
ก็ได้นะ
ได้แฟนรวยไม่มีใครจะเอา
แล้วดูนะ
ไม่มีใครจะเอาแปลว่าอะไรอะ
มันโง่ขนาดนี้
ไม่เกี่ยวนะ
มันทำไม
พี่พีไม่ใช่คนรวยคนแรกที่มาชอบฉันนะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าที่ผ่านมาไม่ดีนะ แต่คนรวยก็ไม่ได้เป็นโจทย์ คำตอบสุดท้ายของชีวิตของทุกคนเสมอไป เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้สิ้นไร้ไม้ต่อขนาดนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่จุ๋ม ใช้ชีวิตแบบ ไม่ทำมาหากินอะ
อืม
นึกออกปะ
ซึ่งตอนกลุ่มโค้งพี่ผมก็ไม่รู้เลยซ้ำ
ตอนเจอครั้งแรกไม่รู้ด้วยซ้ำ
อืม
I don't
เดี๋ยวจะปักให้นะจ๊ะเผื่อใครอยากได้
กลัว เดี๋ยวไปหา